สวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พาเข้าโคกเข้าป่าคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง หาเห็ด เห็ดเบื่อ โอ้ เห็ดเบื่อ เห็นบ่ เห็ดเบื่ออีหลี หาเห็ดทำมาหากินค่ะ มื้อนี้จักโฆษกสิเว้าได้ส่ำใดบุ อันขับรถมาในทาง ต่อหื้อแตนบุ บินตามเอาปาก กัดเอาศพสีศพไต ตึงย่อยอยู่ สิเว้าได้บ่บุ อาจสิเว้าได้ เว้า เออ เอา อีอับจังซี่แหละ นี่ก็มาหาเห็ด ไป สิหมานบ่ แล้ว เห็ดไข่ แมงแมง แมงกิน ผึ้งต่อ เคลียร์ปีนถอก โอ้
นี่ครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
หมานบ่ บ่ดอก เหลือหูเหลือตา ข้าง ฝนบ่ตก เห็ดระโงกเหลือง
สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีและแฟนคลับ
มีแฮงเว้าแล้วติ
ทั้งในและต่างประเทศทุกๆ ท่านครับผม มื้อนี้บ่ได้ไปไกลครับ หาอยู่แถวบ้านนี่แหละครับพี่น้อง บ่กล้าไปไกลคือกัน ช่วงนี้หนักหนาสาหัสซะเหลือเกิน สำหรับโควิด นี่ครับ
คนก็หลายหลาย
เห็ดระโงกกำลังออกครับ แต่ว่าคนหลาย เสียงอาจสิบ่ปานใดเด้อพี่น้อง มื้อเช้าขับรถมา ผมว่ามันแมงภู่ล่ะ ใส่เอาปาก โอ้ย สนุก
ปากเวอร์ ปาก
ปากโปลกโปกเลย เตื่อยเตเสะอยู่ ย่านเตเสะอยู่ ปากก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ก็ไคแน่แล้วครับ เริ่มยุบแน่แล้ว
กินยา
ตอดมันก็คักกันนะ มันมักตอด
เอาแต่คนเดียว
อ๋อ อีกสองดอก หมู่นี่ หมู่หนึ่งเลยเด้นี่พี่น้อง ออกเป็นเวิ้งครับ
ที่สาวเจ้ยเก็บไปก่อนแล้ว
นี่ เวิ้งนี่จักดอก หม่องละสองละสอง แปดดอกบ่ นับหลายก็หลงพี่น้อง นี่ครับ เห็นอีกแล้วนะ เฮ้ย โอ้ ดอกน้อย นี่ครับ
โอ้ย ขี้ดินมันจังเกลียนแล้วแท้
แกนพี่น้อง รอฝนตลอดเลย ปีนี้เป็นจังไดบุ
ฝนมาเทื่อเดียวก็หาย มี
ครับ จิหลี แต่ว่าดีอย่างหนึ่งเห็ดไข่มันออกคักอีหลีปีนี้ พอให้ได้อยู่ พอให้ได้เก็บได้อยู่ได้กินอยู่ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ
ข้างๆ
นี่ ไปเรื่อยๆครับมื้อนี้บ่ได้คาดหวังว่าเต็มตาเด้อพี่น้อง ดินอาจสิแก่นแหน่จักหน่อยพี่น้อง
บ่จักหน่อยได้จักหลายเลยนี่แหละ
ว่า ฝนห่างมาหลายมื้อแล้ว
เห็ดไข่ขาว ไปเฮ็ดหยัง
บ่แน่ใจ
ไปขี้เถ้า
พ้อไข่ครับจักดอก
1 2 3 4 5จักกัน
ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกไข่
ไข่หน่อยก็จริง
เท่าที่เห็น อันบ่เห็นบ่ทันได้นับเพราะว่าบ่ทันเห็นพี่น้อง
3 4
โอ้ยพี่น้องห้าหกเอามันยับมาทางพี่ก่อนก็ได้ เอายาก
โอ้ยเนาะข้าหากไม่
หล่นหล่น
ไข่เหีย มันอยู่นี่
นี่อันนี้กำลังแย้มเลยพี่น้อง
แม่ปูมัน ก็จะแม่นรถหลายมันอยู่ห่างทางคนก็เลี้ยวดีดีดี
นี่ครับดอกหนึ่งบ่ลืมครับดอกนี้
กำลังแย้ม
พ่อใหญ่พันธุ์เห็ดป่าว่าอย่าลืมเห็ดอีกเด้อพะเนาว่า
บ่ลืมแต่บ่เห็น
อันนี้งามพี่น้อง
เนี่ยรถ
เป็นจุ่มเลย รถหลายหลายครับ
หลายแห้งอีหลี
เมื่อเช้านี่ออกไปรถออกจากป่าตี 5พอถ้า7 โมงรถลังเข้า หน้าแหล่ดอกใหญ่ครับ เฮ็ดหน้าแหล่ครับ ออกเป็นหมู่เลยครับพี่น้อง
ขอคิด
อยู่ใต้ใบตองครับต้องเปิดออก บ่เปิดนี่บ่เห็น
นี่
ฮะ
กระต้องใบใหม่
ใส่ มันเฒ่าบ่ล่ะ
บ่เฒ่า
เปิดเบาๆแล้วจะเห็นของดี นี่
ผู้ป่วย ผู้ป่วยซบเวอร์
ก็ปวดอยู่ล่ะพี่น้องแต่ก็อดเอา
โอ้จะได้ บ่
หมดยัง
จัก
หมดแล้วมั้งปานนั้น เห็ดหน้างัวครับมันนี่ นี่
โอ้
พ้อของดีอีกแล้วพี่น้อง
น่าสิหลายๆเนี่ย
นี่ครับ ตามที่ผมเคยเฮ็ดเห็ดมานี่เห็ดบดนี่ก็ มีราคาคือกันครับพี่น้อง
นี่แหละเนาะ10 บาทก็ราคา
บ่ตามจริงที่เคยเฮ็ดเห็ดมานี่โลละ150ไอ้นี่เห็ดบดนี่
นอกนั้นเด้ อันเห็ดนางฟ้า โอ้ย เห็ดไอ้
เห็ดนางฟ้าโล 50 60 บาทเอง
เห็ดหยัง เห็ดเฟือง เห็ดฟางไหม
เห็ดฟางขึ้นอยู่กับฤดู ถ้าฤดูร้อนก็โล 60 ถ้าฤดูหนาวนี่ก็แพงจักหน่อย โล 90 โลละ 100
คือบ่ออกหลายๆ นี่วะ
นี่ครับ เล็มเอาไปเรื่อยๆ พี่น้อง
เห็ดขอนดิน เห็ดขอนดินเพิ่นว่า เห็ดขอนดินเพิ่นว่า โอ้ย เว้าก็เว้าผิดข่อยก็ได้ เห็ดหยัง
เห็ดกินได้
อันนี้เห็ดไข่
เห็ดไข่ขาวดอกตูม ผมเห็นเห็ดระโงกไว้สองดอก
นะ
บ่ทันได้เปิดใบไม้หา ได้เห็นแค่มันโผล่ บ่ ดอกบ่ใหญ่ปานใดดอก
นี่นะ
นี่ครับ ดอกที่พ้อไว้
คือน้อย
มันบ่ใหญ่
มันบ่ใหญ่มันก็เลยน้อย เต็มเลยเสือป่า ใส่บ่ทันเห็น
บ่เท่าใดดอกมดแดง บ่ซ้ำแมงภูตอดดอก
ของแสบ
เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันตอดบ่
เฮ้ย อุ้ย เสียปีนของนี่ ทำไมมันไหลมาแต่ทางไหนนี่ อีดี นั่น
เต็มเอา
เต็มเอาเลยเนาะ มาหาอันนี้ว่า เฮ็ดหยัง
เห็ดเผิ้ง
นี่จะได้สองดอก ดอกเต็มเลยแหละ
เห็ดเผิ้งหวาน
เห็ดกระแดงนี่แซ่บแซ่บ กระแดงแดด บ่ได้ขายเด้อมื้อนี้ ผู้ใดสิแอ่วจะได้ก็บ่ได้ขายดอก สิแกงกินเจ้าของ
นี่ครับ เปิดใบไม้ไปเรื่อยๆ หาไปเรื่อยๆ
แข็ง
นี่ดอกตูมมันครับพี่น้อง ดอกตูมเห็ดหลังแหล่ เห็ดหน้าแหล่
ก็ตองเลย ขาหักเลย ไม่ตก ไม่ตกเลย แม่นบ่ แม่นบ่ โอ้ย บ่เป็นหยัง ได้ เก่า แบบนี้แซ่บ แซ่บเบิด เห็ดบ่มีน้ำ บ่มีฝนนี่ อันนี้เฒ่าบ่ อันนี้เฒ่าบ่
บ่
นี่หาได้ส่ำนี้พี่น้อง ตั้งแต่มีแต่เห็ดระโงกเหลืองงามๆ เดี๋ยวพักกินข้าวเช้าก่อน แล้วจะค่อยหาต่อ
อ๋อ มานี่เปลี่ยนสีครับพี่น้อง มาเอาเห็ดไข่ ไฮ่เจ้าของล่ะครับ นี่ <laughs> นี่ครับ นำมาเอาดอกที่ 10 พะนะ <laughs> ดอกที่ 10 บ่เห็นครับ สงสัยมันเปื่อยไปแล้ว อันนี้ดอกใหม่ขึ้นมา นี่ครับ อันนี้จักสิได้หรือบ่ได้ดอก โอ้ ได้อยู่ดอกพี่น้อง นี่
ตัวนี้ขาใหญ่
ๆ อันนี้ดอกไคแหน่อยู่ โอ้ ขาบักใหญ่เลยพี่น้อง
นี่ลูกมันก็มี บ่จ่งเด้อ
อ่ะ เก็บเอา
เดี๋ยว มาไฮ่เจ้าของ <laughs> เห็ดระโงก เห็ดนาแล มาต่อเห็ดไคบัดนี้
มาไฮ่เจ้าของก็พอได้เก็บอยู่ดอกครับพี่น้อง เห็ดไคเด้ ไคแหน่อยู่
ทาง
นี่ครับ
โอ้ เก่งคือ
ห่างกันประมาณศอกหนึ่ง
ศอกหนึ่งพอดี
นี่ อ๋อ ป่นเห็ดไคกับแกงเห็ดระโงกละมื้อแลงพี่น้อง ผู้ใดอยากกินก็มาแซ่บๆ นำกันเด้อครับเด้อ
เบิ่งเอาอยู่หน้าจอ
อ๋อ นี่ครับ ได้เก็บเรื่อยๆ อยู่พี่น้อง นี่
งามเนาะ
อันมาไฮ่เจ้าของนี่บ่ผิดหวังดอกครับ บ่ได้น้อยก็ได้หลาย แต่ได้แน่ๆ เห็ดไค
ดอกนี้ถืกแดด
นี่ ถัดกันมาใกล้ๆ กันครับ นี่ มึงใกล้ๆ กับเวิ้งนี่อีกอันล่ะครับ หังบ่ได้นับ ก็ตามที่เก็บมาก็นั่นล่ะครับ นี่ล่ะเวิ้งเดียวนี่ล่ะ เวิ้งเก่าที่ว่า 18 ดอกนั่นล่ะพี่น้อง
89
แม่นครับ นี่ อันนี้ก็ย่างอยู่วนใต้พุ่มไม้พุ่มเดียวนี่ล่ะพี่น้อง นี่ มันอาจสิบ่ออกติดๆ ถี่ๆ กัน แต่มันเป็นเวิ้งแหมพี่น้อง ระยะก็ประมาณ 4-5 เมตรจั่งซี้นะ วงกว้าง มันก็ออกจั่งซี้ล่ะ
เปิดหมวกให้พี่
บ่ มันยุบแล้ว มันเว้าอาจจะเป็นเสียงเนิบๆ จักหน่อยพี่น้อง ปากมันเตื่อย
ถ้าเจอหัวเราะจนเจ็บใส่
มันตึงมันย่าน
หายแท้
นี่ครับ นี่ก็ออกเวิ้ง นี่ใต้ต้นอันนี้ละ ใต้ต้นอิหยังวะ
ต้นหยังบ่ฮู้ดอก
คือกันกับต้นทุเรียน ต้นหยังบุ
คล้ายๆ กับต้นหลังดำ
แม่น ไป
มดแดงก็หลาย ไข่เห็ดไข่ จี้มัน
อ๋อ นี่ครับ ดอกงามๆ ครับ ไฮ่เจ้าของนี่มีแต่ดอกงามๆ ดอกพี่น้อง ปลูกเอา
สลัด
ก็อยากรู้วิธีปลูกเห็ดไคคือกันล่ะครับ
ก็โห้ยแค่นั้นแหละ
ก็เอาไปโห้ยไว้อยู่
บ่ได้โห้ย
ปีนี้น่าสิบ่เกิดดอก
อู้ จะเหยียบเห็ดไคจนแปะ
นะ นี่นะ
เออ
แปะก็จักสิว่าจั่งใดแล้ว เอาดอกสองดอกนี่ก็พอ
หัว มันจะแม่นเจิดไปไวเนาะ
นะ ต้องสังเกตให้ดีๆครับ อันนี้ก็ย่างมาแล้วรอบหนึ่ง นี่ ให้เจ้าของนี่มีแต่ดอกงามๆเนาะ สามดอกพุ่นตัวละ
มดแดงกัดตา
นี่ เดี๋ยวสิอัปเดตกะต่าให้เบิ่งพี่น้อง เคิ่งแล้วล่ะครับ
ทางใต้แน่น แน่นไอ้เห็ดระโงกเหลือง
ทางใต้น่ะเป็นเห็ดระโงก นี่ครับ เห็ดระโงกบ่เห็นดอกพี่น้อง ทับหมดแล้ว นี่ครับ สวยงามครับ นี่นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ย อีกดอกหนึ่ง นี่ครับ นี่ มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดกินเองครับพี่น้อง บ่ได้ขายดอก เพราะว่าบ่ได้กินหลายมื้อแล้ว
เห็ดปวกแดงก็ขายเบิด เห็ด
นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ว่าหันได้แต่ขา เลยบ่ได้ถ่าย เอา อันนี้ดอกตูม เอาดอกตูม
แน่
เออ เอาดอกได้ก็เอาโลด
มันจะสิค่อยๆไล่มา หม่องเจ็ดแปดดอก เก้าดอก หม่องนี้แหละ ดอกตูม ไล่แต่บ้านมาตูม จักสิหยังดอก ตูมก็ดอกว่า เอ้า นี่อีกดอกตัวนี้
ใช่
พี่ มาเอา
จักดอก
สาม หนึ่ง สอง สาม
สาม สี่ดอก
มา แผ่นมาทางกล้อง โอ้ เทื่อละดอก
เอา เบื้องต้นพ้อสี่ดอกก่อนครับ อุ้มนี่ ลุ้นกันว่าสิได้เพิ่มอีกบ่ นี่ เก็บมา เก็บมาเลย ผมได้นั่งแล้ว คลานไปบ่ได้ พู้นอีกดอกหนึ่งอยู่เทิงโพนพู้นพี่น้อง เห็นบ่
เห็น เจิงเทินอยู่
ข้างต้นไม้นั่นครับ ดอกข้างต้นไม้ มาเบิ่งใกล้ๆ สวยงาม
ใส่เบิ่ง
เนี่ย
เปิดเทื่อละน้อยเบิ่ง เปิดเทื่อละน้อยเบิ่ง
บ่ให้เพิ่นเบิ่งดอก
นี่นะ
มื้อเช้านี่
หน้าพระเอก นี่นะ หน้าพระเอก หน้าเสียงหล่อ
มื้อเช้านี่พี่จังซี่ล่ะพี่น้อง
หากว่าดังแม่หน่อยๆ
เอ้า มันก็น้อยๆ พอลมฟิวๆ นี่ล่ะ จังหวะหม่องมันหักก็ได้ บ่ หลังโพนว่าหั่นล่ะพี่น้อง
ดอกตูม เห็นแล้วต้องเอา พอดีขัวเป็น
มา พี่ ดอกนี่มานี่ รัวๆ ครับ รัวๆ นี่ สวยงาม มึงอีกรอบพี่น้อง นำภูมิใจเสนอ
อันละโงกหายเบิด
<laughs> บ่เป็นหยังดอกพี่น้องได้เห็นอยู่
มดแดงกัดขี้ตะแหละ
นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกนี้คือเป็นจั่งซี้เนาะ
คือ
หมานอยู่ดอกครับ หมานคือเก่าหั่นล่ะ หังมีแต่เห็ดคุณภาพเลยล่ะมื้อนี้
เอา พาลุ้นใบไม้นูน
เปิดผ้าอบออกเฮ้ย นางรจนาสิออกมาครับพี่น้อง นั่น อันนี้นางรจนากำลังเป็นสาว สาวส่ำน้อยอยู่
หนึ่ง สอง สาม
เบิบ นั่น สวยงาม อย่าลืมมีด
เฮ็ดหยังกิน มันนี่เฮ็ดหยัง ไฟบ่นี่ นี่หยัง
โอ้ย
เห็ดเบื่อ
เห็ดเบื่อ
คือกันเนาะ
ว่าแม่นเห็ดปวกไฟไหมพี่น้อง
เออ เบิด
นี่
เขาเว้นไปมื้อหนึ่ง
แม่นครับ
เห็ดกำลังออก แต่ว่าบ่งนี้บ่มีคนเฝ้า
นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง
เห็ดไข่มันมักออกดินแห้งๆ ดินสะมาดๆ นี่
นะ ขัว เอา ลุ้นกันว่าสิดอกงามบ่พี่น้องดอกนี้ เออ สวยอยู่ นี่ เร็วๆ เร็วๆ มดแดง มดแดง
ป่านี่มดแดงหลายอีหลี
พอแล้วนะเฮ้ย ติ เดี๋ยวผมเก็บดอกนี้ก่อน
กับพี่น้องอุ้มเก่า
เอา หมู่นี่สี่ดอกครับ
เจ้าสิเหยียบนั่น ฮะ เจ้าสิเหยียบ
เป็น ห้วย ห้าดอกติซั่น
เอ้า บ่เห็นนะ
ดอกนี้บ่เห็น
อุ้ย อ้ายเชียงเมียงเอ้ย
ให้มันเหยียบหลายแต่ติ
พูดข่อยเอากระตาเผาไว้อยู่สองดอก
นะ
ใส่
นี่ นี่
อุ้ย เต็มมือ มันหมานพี่น้อง
ใต้ใบไม้บ่มีอีกติฮะ
ไหนจักแล้ว
นี่ดอกที่ห้า นี่ครับ หอบเอา ห้าดอกครับ หมู่นี่ ไปลุ้นกันอีกพี่น้อง สิได้อีกบ่
มา นี่ กระตาเฝ้าอยู่นี่
ใส่คือว่าสองดอก
มันหายไปดอกหนึ่ง
หอด
อู้ย อีพ่ออีแม่ค่ะ
เออ
สุดยอดอลังการงานสร้าง เออ
หมุนตามไปพี่น้อง
เห็ดเบื่อ
ห่วย
โอ้ย
พ่อเห็ดเบื่อ3ดอกแล้ว
<laughs> เออ
นี่อันนี้จังของแท้นี่
อิหยังนี่คือบ่ให้กิน
เห็ด
บ้าเป็นหยังคือ
เห็ดละโงกขาว อย่าจือ
เออเห็ดละโงกขาวหน่อย
นี่
มา
จักดอก
สาม
3ดอกพอนะพี่น้อง
ดอกขี้ชีบ่เอา
เป็นหยัง
เออดอกขี้ชีบ่เอา
โอ้บ่เอาบ่เอาสันบ่เอา เอาเก็บเลย
หนึ่ง สอง
2ใส่3
นี่อยู่น้ำหัวเข่าเนี่ย นี่
เออ
มันหมานพี่น้องมันหมาน
ตามจริงดอกซ้ำนี่นี่บ่เฒ่าเอ้ยบ่หอมซ้ำดอกเฒ่าเด้พี่น้อง
บ่หอมซ้ำดอกบานจังซี่
แม่นครับตามที่เก็บมาตามที่กินมานี่ ปาดมึงดอกนี่พี่น้อง
สองดอก
สองดอกอยู่น้องมันล่มเองเด้นี่ ห่วยเอาได้
แข็ง แข็ง
หมกใส่ตอง พี่เศษดอกเศษหยังเพิ่นหล่น
พี่มาดอกงามอยู่พี่ก็ซั่นนะ
ไปสั่นไปเอาครับ ไป นำไปเบิ่งจักดอก สองดอก เออมึงเกือบล่ม เออ
นั่งดีๆ
อันนี้โอเคอยู่พี่น้องเห็ดไข่เขียวดอกไง นี่แต่ถ้าเป็นเห็ดไข่ขาวนี่ยังบานงามเลยเด้นี่ซ้ำนี่ ใส่อีกดอกหนึ่ง
ว่าสิบ่เอา
เอาเนี่ย
พี่อีกดอกนึงอยู่พี่
ใส่
นี่
โอ้นี่ อันนี้เห็ดไข่ขาวครับ สองดอก
โอ้ยขี้ดินแกนครับ
ลองมีดหักเด้อ
อุ๊ยโอ้ยมันได้ตัดแล้วแหม
เอาก็เอา
ขัวก็ใช้กันกับบักพริก มันคือขาวว่ะโทรศัพท์ ปรับใหม่เด้อ
ดอกนี่งามโอ้โอ้โอ้แม่นอีหยังหรอ โอ้ยย่านแต่ผมเก็บไหม นี่แหละพี่น้องเหตุผลเป็นหยังผมคือบ่ได้เก็บเห็ด
ดอกงาม
สาวเจยเก็บผู้เดียวเลย
ๆดอกงามๆสิมาอักเก็บอยู่
แม่นหยังเฮ้ย อีหยัง
ใส่เห็ดละโงกขาว
ฮะ
ใส่เห็ดละโงกขาว
โอ้โอ้ยดอกเดียว
ไปไปไป เก็บให้แน่เขาขี้คร้านเก็บ
เก็บจังได๋บ่มีมีดผู้นึงเอามือจกเอา
เออจกโลด
แม่นบ่เพิ่นย้านเสียฟอร์มเด้นี่ โอ้ ว่าแล้ว มึงเอาคักๆพี่น้อง
เห็ดนมแมว
นี่คือลักษณะ เห็ดหยังเกาะ
เห็ดนมแมว
เห็ดนมแมวนี่บางพื้นที่เพิ่นก็กินเด้อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยนิยมกินปานใด
บ่มันมีเห็ดหลายชนิดให้กินแล้วเด้นี่
นี่ แต่ว่าก็ผมก็บ่อยากแนะนำให้กินดอก
อย่าไปกินมันสิพิษบูรณ์
ครับ ยังพ้ออยู่นะ
เฒ่ายายลาวสองคน เราย่างเว้ากันอ้อมๆ อยู่
เพิ่นบ่ได้สังเกตมั้ง
บ่ เพิ่นเข้าทางใน เฮาอยู่ข้างนอก
ดอกตูมครับพี่น้อง เอา โอ้ย เอา บักหอย ได้แต่ดอก เห็นแล้วครับพี่น้อง ดอกบักงามเลย นี่ สาวเจ้ยไปเก็บอีกฝั่งหนึ่งครับ ผมมาอีกฝั่งหนึ่ง นี่ ดอกนี้งามพี่น้อง เอา นี่ นี่ครับ นิ้วคีบดึงขึ้นเลย สาวเจ้ยพ้อเห็ดแล้วพะนะพี่น้อง เอา เดี๋ยวเก็บดอกนี้ไปเอานำสาวเจ้ยครับ นี่ นี่ มาฮอดสาวเจ้ยแล้วครับ พ้อจักดอก
สองดอก
สองดอก โอ้ ดอกนี้อยู่เหง้าไม้เลยพี่น้อง
โอ้ย เห็ดมันแรง มันแรง
นี่
แรงฝน
บ่รับประกันเต็ม เกือบแล้วพี่น้อง
โอ้ย แต่ว่าไอ้มีแต่คุณภาพทั้งใต้
คุณภาพครับ
ดอกตูมก็หลาย เห็ดไข่
ครับผม กะต่านี่บ่ต่ำกว่า 150 พี่น้อง
โอ้ย เว้าให้แต่เพิ่นเหลือใจ 200 ก็ยังว่าถืกล่ะ
<laughs> เดี๋ยวคันขายอีหลีก็ 200 ตอนละ แต่ว่ามื้อนี้บ่ขอขายครับ
พี่ดอกหนึ่ง
เอาไว้กินเอง ฮะ
ดอกตูม
ไหน สองดอก น่ะ เห็นบ่ ว่าแล้ว
สามดอก
ฮะ
สามดอก
เอา เก็บ เก็บ เก็บ
บ่เก็บก็บ่ได้ เพราะว่าขามันแม่งอันนั้นเริ่มกินละ
น่ะ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เป็นตาเอาบ่เนาะดอกนี้เนาะ ฮู้ เก็บเห็ดอยู่แป๊บหนึ่ง โอ้ย เห็ดเผิ้งเขากี้พี่น้อง ดอกบักยาวเลย งามแฮงดอกนี่
มา ปลูกไข่ มื้อนี้มาจอบหลายเทื่อละได ปกติสิหมู่ใหญ่ เคยเอา เฒ่าแล้ว โอ้ย แฮงกึ่งดึงเลย
โอ้ย ดึงเอา ดึงเอาโลด ซ่างมันเถาะ ขาหักมันนั่น
เออ
เห็ดไข่ขาวดอกตูมครับพี่น้อง สองดอกอยู่เฮียงกันเลย
นี่ ดอกงาม
เปิ้นเวินเลยพี่น้อง ดอกนี้
งามคือคนเห็นเลย พอดีถอดถุงมือ เห็ดไข่ขาว
เป็นสายเลยพี่น้อง เห็ดจูม ดอกตูม เห็ดไข่ขาวครับ นี่ อันนี้สามดอก สี่ดอก ห้าดอก
เอ้ย
หลังมือ หลังมือ
พี่พูน
เห็นหมดแหละ
มาบอกว่าหลังมือหยังเขาก็เห็นคือกัน ญาติกันเห็น มานำกันก็ญาติกันเห็นค่ะพี่น้อง
งัดเอา
บางหันมาบ่ทัน มันเฒ่าเบิด เสียดายจนว่า
นี่พี่น้อง ผมสงสัยอยู่นี่
ให้เบิ่ง สงสัยนำแน่
สงสัยอยู่
โอ้ย เกือบ
โอ้ย มด
มดคันแท้ๆ เลยนี่
ตัวน้อยๆ แต่ว่าตอดนี่ เทิงคัน เทิงแสบ เทิงเจ็บ ตุ่มนี่ส่ำกันกับนิ้วโป้
ตุ่มส่ำกำปั้น
เอ้ย จูขอบกะต่าแล้วพี่น้อง
เอ้ย เบิ่งติล่ะ ประสิทธิภาพ
คันว่าเต็มก็ว่าได้
เออ คันบานเต็มเบิดเลยเนาะ ล้นพู้นแหล้ว
เต็มล้นเลยหันดอกบาน
เห็ดละโงกก็พอเห็ดละโงก
หมานสุดๆ คือเก่าครับมื้อนี้พี่น้อง มาไฮ่เจ้าของ สิย่างไปไส
ย่างไปหาเห็ดว่ะ
อุ้ย
โอ้ย
เห็ดตั้งเจินเทินอยู่แม่พี่น้อง ย่างกายเห็ดไปซื่อๆ นี่แม่
เกือบซื้อใต้ข้าง บัดนี้
โอ้โห ขากะกิ่ว ดอกกะบิน
หอมหอม
นี่หยัง
เห็ดเผิ้งหวาน
ฮะ
เผิ้งหวาน
พูนดอกหนึ่ง
เห็นแล้ว สองดอก
พูน
สองดอก
นี่ละแกงแซ่บพี่น้อง หวานจ่วยๆ ใส่บักบวบจักสองหน่วยครับ ชูโรง ชูรสชาติของเห็ดเพิ่มขึ้นไปอีกนี่สุดยอดเลย เอา เมียบเอา ก้มเอา
เห็น มันส่องเข้ามาคือบ่เห็นหวะ หาเลยอ่ะ เอ้า
เบิ่งดีๆ ฮะ ใบไม้ตั๋วบ่
บ่ บ่ บ่
ห่วย ใบไม้ตั๋วยังว่าเนาะ
บ่แม่น เห็ดนี่แหละ
อยู่ไสคือบ่เห็น
เอ้า ก็แนมไว้อยู่นี่ต่างหาก แนมไว้อยู่นี่ต่างหาก สองดอก
กะดอกแรกที่เธอเอามาหั่นเด้
บ่
พ้อทีเด็ดอีกแล้วครับพี่น้อง เห็ดระโงกครับ นี่ ดอกใหญ่ดอกบาน
พอ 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 ไปงาน ไปแล้ว ให้บ่าววีซอยถือมันหนัก หนักอีหลีพี่น้องหนักไข่เห็ดละโงก <laughs> เออนั่นแก่ไปเลยไปหยัง <laughs> ส่งคือหนักแห้ง จบคลิปมาหาเห็ดหมานๆไว้เพียงส่ำนี้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง มาให้เจ้าของก็หมาน ไปโขกใหญ่ก็หมานเติบอยู่น้อยๆเห็ดละโงกบ่น้อยหลายๆเติบ คลิปไปเพียงส่ำนี้แหละ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง ลาไปก่อนครับคลิปนี้ ความทุกข์ใหญ่ไก่ความไข่อย่าให้มีลำลำรวยๆหมดหนี้หมดสินกันสุขูทุกคนครับผม
บางเทื่อก็บ่ค่อยได้เว้าเพราะว่าบางเทื่อมันก็ตกเข้ามาบางสิ่งบางอย่างจั่งซี้นะ
แม่น แคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิดจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงครับพี่น้อง ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม